โอเคครับ เราจะเข้าไปช่วยเพื่อนนะ โห ออกครับ ออก ออก โห เฮ้ย งัดครับ งัด สวยครับ โดดดักครับ อืม หมดครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ดอยฮะ ก็วันนี้ผมมากับทีม G Reload นะครับ ก็มาลง Rank ด้วยนาคอสนะฮะ ตอนนี้เราจะมีฮีโร่ที่ไม่เหมือนกันตัวเดียวนะ ก็คือมาลอชกับอ่าลัมเบอร์นะครับ นอกนั้นเหมือนกันเป๊ะนะครับ ส่วนไวเลตเขาเป็นอ่า อะไรนะ Purify นะฮะ ของเราเป็น Flicker นะครับ ก็จะดีกันคนละแบบนะครับ แต่ สมัยนี้ Purify ค่อนข้างมีผลเยอะนะ เพราะว่าเวลาโดนแบบ ตัว stun แล้วมันสามารถออกได้ทันทีนะครับ ส่วน Flicker ที่บางครั้งใช้ไม่ทันนะฮะ ต้องบอกต้องบอกประมาณนั้นว่าบางช็อตแบบโดน stun มันวงใหญ่มาก Flicker ไม่เพียงพอจากการหลบออก ก็ตอนนี้เราจะเป็น fighter สองนะ ไม่มีแทงนะ เขาสี่ตัวนะครับ ไม่เอานะ แค่ได้ครับ โอ้โห โอ้โห ไม่มีเพื่อนมานะครับ สักคนเลยฮะ แต่ก็ คว้าตังค่า buff ได้ก่อนนะ ก็ตอนนี้นะเวเลตน่าจะได้ได้ได้ตังเยอะกว่าชาวบ้านนิดหน่อยนะ เมื่อกี้ตัว mage เราไม่ได้มาช่วยนะ เพราะงั้นเราก็ จำนวนจำนวนไม่เท่านะ โห โดนแย่งทุกอย่างเลยครับตอนนี้ ก็ เนี่ยครับ อยากดูตาตึงๆ ก็ให้ดูตาตึงๆอีกแล้วนะ ก็อย่างนี้ตลอดสินะ ตอนนี้นี่ตาการเงินนี่อยู่ฝั่งเขาแทบหมดเลยนะ เพราะว่าเขาแย่ง buff ได้เนี่ย เขาแย่ง creep ป่าผมด้วยนะครับ ไม่มีอะไรเหลือให้ผมนะตอนนี้ โอ้ย เป็นไปได้ว่ามังกรนี่ตัวต่อมังกรตัวเล็กนี่เขาน่าจะเล็งไว้เหมือนกันนะครับ อันนี้ความคิดผมนะ ตอนนี้ผมไม่ buff นะ ผมก็ต้องประหยัด mana ในการเดินนะ นั่นนะตีอยู่นะ โอ้โห มานาไม่พอครับ วาร์ปนะ ตอนนี้เรื่องเงินยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องอ่าบง buff อะไรมากกว่านะครับ ผมว่า เพราะเงินนี่มันแป๊บๆอยู่มันก็ ต้นเกมมันยังไม่เท่าไหร่นะครับ ทนทนได้นะ ทนไปนะ มังกรนี่ก็สำคัญนะ มังกรตัวแรกเนี่ย ก็ตอนนี้เราได้ป้อมมานะครับ ป้อมมันจะทำหน้าที่คล้ายๆมังกรนะ คือได้ตังค์ทั้งทีม อ่า เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ได้ อี พี เล็กน้อยนะฮะ ไม่เล็กน้อยก็พอทำให้อัพไกลเวลสี่ได้ครับ ตอนนี้ต้องการเดินมา gank นะ ถือว่าสวยงามนะครับ การ gank ช็อตนี้นะ ก็รู้สึกนาคอสเขาหลงเข้าไปในวงนะ แต่ว่า ยัง เอามาล้อรอตามไปด้วยฮะ รอดูนะครับ เผื่อเขา เผื่อเขาซ้ำนะ เอ้า เขาพลาดนะ เรามานะ สวยครับ ตอนนี้ อืม อ้าว เขาไม่ เขามายังไงก็ไม่รู้ครับ แต่หลงมากครับ ตอนนี้กลายว่า อ่า ฝั่งเขาหลงมากนะครับ ช็อตเมื่อกี้นะ อ่า ไวเลตเขาไม่ควรเดินเข้ามาตรงนั้นเลยนะครับ ก็ผมจะเปิดมังกรเลยนะครับ เพื่อให้ได้มังกรตัวแรกนะครับ ไม่ว่ายังไงต้อง โอ้โห ใน โอเคครับ ถอยกันครับ สำหรับคนไม่รู้นะครับ อ่า Purify เนี่ย มันจะ ไม่ใช่ Purify ไอ้ Frostbite เนี่ยมัน stun นะครับ stun วิหนึ่งนะสำหรับเวลาใช้กับ creep ป่า แสดงเขารู้แล้วแหละ แต่ต้องบอกว่า Recovery เนี่ย ถ้าเกิดโดน creep ตีหรือโดนอะไรตีมันจะหยุดใช้นะครับ เพราะงั้นระวังนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะ อันนี้โค้ช อ่า สาระเล็กน้อยจริงนะครับ อ่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ไม่ ไม่มีใครไม่ค่อยรู้นะ ไม่รู้ รู้กันทุกคนนะ ไอ้ creep ป่าที่มันเป็นตัวไม่ใช่ buff ธรรมดาเนี่ย บางครั้งที่เราเห็นใน map ว่ามันกำลังเกิดนี่ มันยังเกิดไม่จริงนะครับ มัน มันต้องรอประมาณสองวินะครับ หลังจากที่มันแบบผุด อ่า ในรูปมันผุดขึ้นมาก่อนครับ อันนี้สาระ สาระแบบ ที่เกมไม่ได้บอกนะ แต่เราต้องหากันเองนะครับ เวลาฟันแล้วมันไม่ขึ้น damage นะครับ มันจะเกิดก่อนเวลา คือในภาพมันมาก่อนเวลานะครับ ใครมาลองดูก็ได้ครับ คือก่อนสามสิบวิตัว creep ป่าสองตัวที่ไม่ใช่ buff มันจะเกิดก่อนนะฮะ แต่เราฟันมันไม่ได้นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้เขา ป่าเขาโล่งมากเลยนะฮะ ไม่มีอะไรเหลืออยู่นะครับ เลนกลางก็ไม่มีคนนะฮะ เวลาจะเข้าเนี่ยพยายามเข้าแบบ อยู่ในพุ่มแล้วค่อยเข้านะครับ อย่าให้เขารู้ตัวนะ นี่ตรงกลางเขามีสองตัว สามตัวนะ โอเคครับ เราจะเข้าไปช่วยเพื่อนนะครับ โห ออกครับ ออก ออก โห เฮ้ย เฮ้ย งัดครับ งัด สวยครับ โดดดักครับ อืม หมดครับ อุ้ย แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนเกมจะอยู่ฝั่งเรานะ แต่ต้นเกมโคตรแค้นนะบอกเลยแม่ง แม่งเอาทุกอย่างแบบว่า <laughs> ถ้าใครเห็นนะแม่งเอา buff ฟ้าผมแม่งเอาทุกอย่าง ขอขอขึ้นกัน โอ้ชิบหายแล้วกดสไลด์ไม่ไป แล้วเราจะพาเพื่อนตายไหมไม่น่ารอดนั่น แต่มาลอสน่าจะยังหนาอยู่นะครับผมคิดว่าถ้าเขา <laughs> ตัวมันเป็นตัวที่เดินไปทำ damage ไปได้นะเนื่องจากเวลาไล่ท่าหนึ่งมันเดินได้นะมันก็เลยเดินถอยหลังก็ฟันไปเรื่อยๆได้นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากครับวงมันกว้างฮะ เราจะรีบไปที่มังกรนะ เพื่อ อ่าถ้าเราล่ากมังกรออกนอกเขตได้มันจะเลือดเด้งนะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการหยุดเพื่ออาศัตรูมังกรนะ แต่ว่าลากมันออกมาข้างนอกได้มันจะเลือกเวลามัน คือเกมนี้เวลามันคีปตัวไหนเดินกลับไปเมื่อไหร่คือเลือดมันจะเด้งเรื่อยๆนะฮะ เด้งไวมากครับ มีไม่กี่ตัวที่สามารถ burst ได้ burst เลือดมันได้หมดนะฮะ ไม่หายอยู่นะครับ โหเลือดน้อยมากเลยฮะ อือ อือ ตอนนี้เราถืออาบัฟแดงอยู่นะครับมันเลยค่อนข้างที่จะ เรียกว่าไงค่อนข้าง slow นะ นาคอสศัตรูเลือกไปแยกดันนะผมจะเอามังกรเพื่อทดแทนนะครับ ตอนนี้ได้แฮตทริกมาสองรอบนะครับ ขอ warp กลับแทนแล้วกัน เขาจะแลกป้อมนะครับ ป้อมนี้เราไปเป็นไงก็ไม่ทันนะเรารอการป้อมอีกป้อมหนึ่งดีกว่านะ ผมว่านาราคอเขาคงรู้ตัวแล้วแหละครับว่าผมมานะ อ๋อเขาไม่ได้แย่งผมไปนะ อ้าวหืม ความหาเรื่องสูงมากนะ มี เมื่อกี้มีคนช่วยเหลือนะครับเขากดอันติไม่รู้ช่วยเราหรือช่วยใครนะแต่ตอนนี้สถานการณ์ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับ จะเดินไปดูนะ ตอนนี้มีตัวเลือดน้อยสองตัวนะ อือหือ โอ้ อะไรไม่รู้นะรู้แค่เยอะมากนะ ไวเลตไวเลตยังกิ้งยิงอยู่ครับ ผมตายนะช็อตเมื่อกี้โดนอะไรวะเนี่ย โดนเอ่อ อิลูเมียเต็มเต็มแล้วหลายดอกนะปึ๊กปักปัก อันนี้รู้สึกเหมือนไวเลตจะยิงได้ดีนะหลายช็อตนะเห็นเขากิ้งไปแล้วยิงกระโดนนะ โอเคครับ ตอนนี้ตังเรานำนาคอสเขาพันพันสี่นะ ประมาณนั้นนะ ส่วนไวเลสยังตังเท่าๆกันอยู่นะครับ เมื่อกี้โดนนาคอสแย่ง buff นะเขา ยืนเนียนมาก ก็คือเวลาอย่างเงี้ยเราให้ buff carry ได้นะครับสำหรับคนไม่รู้นะ ให้ buff อะไร carry ได้นะฮะ เพราะว่า carry จะมีหน้าที่ในการยิงไกลนะ พอยิงไกลปุ๊บมันจะติด slow ง่ายกว่า ตัวเรานาคอสมันต้องเข้าไปใกล้ๆนะครับ ซึ่งมันตอบไม่ได้นะเวลามี buff แดงเนี่ย พยายามให้แคให้ buff แดง carry นะครับ ถ้าใครไปดูแข่งไต้หวันเนี่ยมันจะ ต้นเกมนี่ carry ถือ buff แดงแต่ต้นเกมนะฮะ มันจะไม่เหมือนอ่าบ้านเรานะที่ให้ให้ assassin ฟาร์มตั้งแต่อ่าแรกนะฮะ รู้สึกเหมือนนาคอสเขาจะแยกดันนะ เขา skill ไปเยอะนะครับ โอ้โห อื้อหือ โดนเขาซุ่มนะช็อตเมื่อกี้ ก็บอกเพื่อนแล้ว เมื่อกี้โดนเขาชิงไหวชิงพริบไปนะฮะ เขาไม่รู้แอบเป็นดูดเลือดไปจากตรงไหนนะ พลาดนะช็อตเมื่อกี้ ต้องพยายามไม่พลาดเพิ่มนะครับ มุลามันก็ได้เปรียบอย่างเงี้ยครับ คือช็อตที่เราฆ่าเขาได้นะ ติดมุลาเนี่ย ก็ทำให้เราเสียจังหวะไปช็อตหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ส่วนเขาเยอะกว่า อืม นี่ครับ มันจะโยกโซนกันเล็กน้อยนะ แต่รู้สึกว่า creep ดันมากนะ อื้อหือแต่ creep ยิงป้อมไปแล้วนะครับ ไวเลตเขาอยู่ข้างบนนะ นาคอสวิ่งมานะ เราจะไม่สนใจกับนาคอสนะฮะ เรารอสนใจตัวอื่นดีกว่านะฮะ ตรงกลางไม่เห็นไม่เห็นแท้งนะครับ แล้วก็ โอ้โห ครับแย่งเขาได้ฮะ เดี๋ยวเก็บบัฟก่อนครับ อืมเขาได้มังกรแล้ว เราจะแยกด้านบนนะฮะ ตอนนี้เรามีอีกวิธีหนึ่งฮะอีก choice หนึ่งฮะคือไปดันกลางนะครับตรงกลางมี creep อยู่ creep แค่ตัวเดียวสามารถจบเกมนี้ได้เลยนะฮะตอนนี้เขาไม่รู้เขากลับมากันนะครับแต่ว่าน่าจะมันอยู่นะอือฮึอือฮึโอเคน่าจบแล้วครับนะครับต้นเกมนี้ก็เอาสนักเลยฮะฝั่งโน้นเนี่ยตอนนี้เขาได้ เอ็ม วี พี ไปครับหมู่หวานนะตอนนี้เราเล่นพลาดบ่อยนะครับหลายช็อตนะที่เราสดไปตายนะตายถึงห้าตัวนะช็อตนี้โดนนาคอเขาดักฆ่าง่ายๆไปตัวนึงนะฮะก็ครับก็พลาดบ่อยจริงๆผมก็เป็นคนพลาดบ่อยนะฮะก็เดี๋ยวเปิดไอเทมให้ดูนะครับไอเทมนาคอสผมยังเป็นเซตนี้นะผมว่าผมจะเริ่มเปลี่ยนแล้วแหละแม่งเริ่มใช้งานยากนะครับแต่ว่าก็ยังใช้งานอย่างนี้ไปก่อนนะครับรอรอมันพับปรับ patch ใหม่ค่อยว่ากันนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ